สวัสดีค่ะผู้ชมคะมาพบกันกับรายการเข้าใจตรงกันนะประจำค่ำคืนวันพุธที่ 24 ธันวาคม 2557 กับดิฉันชุติมากุมารค่ะในค่ำคืนนี้นะคะเราจะมาว่ากันในเรื่องของโปรแกรมแชทนะคะที่ถือได้ว่าฮอตฮิตเหลือเกินสำหรับบ้านเรานะปัจจุบันนี้ที่มีชื่อว่า LINE นั่นเองนะคะซึ่งก็ทำให้รัฐบาลนะคะภาครัฐนั้นถึงกับต้องมาเกาะกระแสนี้นะคะเกี่ยวกับความฮิตของคนไทยในห้วงระยะเวลานี้ค่ะโดยการจัดทำเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องคนไทยประจำปี 2557 นะคะกับสติกเกอร์ไลน์ค่านิยม 12 ประการนั่นเองนะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยในสื่อโซเชียลมีเดียรวมไปถึงในสื่ออื่นๆด้วยนี่นะคะก็ได้รับ เสียงถือได้ว่าเป็นทั้งแง่ลบแล้วก็แง่บวกแต่จะเทมาในส่วนของแง่ลบเสียมากกว่านี้ถึงความคุ้มค่าในการดำเนินงานค่ะแล้วก็ความเข้าใจต่อตัวสติกเกอร์ว่าจะตอบโจทย์ในส่วนของค่านิยม 12 ประการได้มากน้อยแค่ไหนนี่นะคะนอกจากนั้นนะคะยังถูกตั้งข้อสังเกตในเรื่องของราคากลางในการจัดทำด้วยรวมไปถึงขั้นตอนกระบวนการในการจัดทำสติกเกอร์ไลน์เกี่ยวกับโครงการนี้นั่นเองนะคะส่วนการตั้งข้อสังเกตแต่ละเรื่องแต่ละรายการนั้นจะมีอะไรที่โดดเด่นและน่าจับตาเกี่ยวกับในเรื่องของขั้นตอนกระบวนการนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์จะมีอะไรที่จับตากันบ้างเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันค่ะเริ่มต้นในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในที่ประชุมกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะที่ได้มีการเร่งเครื่องลงรายมาตราเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ 22 ถึง 23 ธันวาคมหนึ่งในที่ได้มีการประชุมกันนะคะในกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเป็นประเด็นฮอตฮิตก่อนหน้านี้ค่ะในการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยเกี่ยวกับรูปแบบการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะคะโดยให้คงรูปแบบการปกครองแบบรัฐสภาเช่นเดิมนะคะซึ่งเขาก็ได้มีการให้เหตุผลไว้ถึงแม้ว่าจะเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีในรูปแบบเดิมนะคะแต่ก็ปรับเปลี่ยนเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มการเมืองเดิมใช้อำนาจเสียงข้างมากคุมเสียงในสภาผู้แทนราษฎรได้แบบเบ็ดเสร็จซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าการปรับเปลี่ยนเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มการเมืองเดิมใช้อำนาจกลุ่มการเมืองเดิมที่ว่านี้คือกลุ่มไหนฝ่ายไหนกันแน่นี่นะคะและการที่จะได้นายกรัฐมนตรีที่มาจากประชาชนจริงๆเหมือนเมื่อก่อนในรัฐธรรมนูญฉบับ 40 ฉบับ 50 ที่มาจากประชาชนจริงๆโอกาสจะพอมีบ้างหรือไม่นะคะทั้งหมดนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อกันค่ะสวัสดีค่ะ เริ่มต้นนะคะเกี่ยวกับกระแสที่มาแรงเหลือเกินก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีและครม.โดยตรงนั่นเองนะคะซึ่งเป็นข้อเสนอของนายสมบัติธำรงธัญวงศ์เมื่อวานนี้ก็ได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับในการประชุมกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะซึ่งเหตุผลก็อย่างที่ได้มีการบอกไปเมื่อสักครู่นี้ในมุมมองของคุณณัฐวุฒิเอง คิดว่าเหตุผลที่เขาบอกว่าแม้จะเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีในรูปแบบเดิมก็ตามแต่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มการเมืองเดิมใช้อำนาจเสียงข้างมากคุมเสียงในสภาได้แบบเบ็ดเสร็จตรงนี้คิดว่ามีนัยยะอะไรแอบแฝงทางการเมืองหรือไม่แล้วกลุ่มที่ว่านี้คิดว่าเป็นกลุ่มไหนคะ
มันน่าจะเริ่มจากความชัดเจนตรงนี้ก่อนว่าการเลือกนายกเลือกครม.ตรงเนี่ย การวิธีการแบบนี้เนี่ยนะฮะจะปรากฏในรัฐธรรมนูญเนี่ย จบแล้วเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องนี้มีที่ยังไม่จบเนี่ยก็คือมวยใหญ่ระหว่าง ดร.บวรศักดิ์อุวรรณโณกับดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์
ค่ะ
ตัวประเด็นนะจบแล้วล่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ไปไม่ได้ แต่ว่าควันหลงเนี่ยนะครับสองคนเนี่ยท่าทางก็ยังจะต้องมีการประดาบประคารม
ค่ะ ค่ะ
กันอยู่อีกพักใหญ่ๆละ หรือว่ามันจะบาดลึกไปถึงความรู้สึกทางใจ หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ
อืม ค่ะ
เพราะดูดร.สมบัติแกก็เป็นเดือดเป็นร้อนเอาพอสมควรนะฮะ กับกรณีที่ดร.บวรศักดิ์บอกว่าการเลือกนายกเลือกครม.ตรงเนี่ยมันไม่มีในระบบรัฐสภาหรือว่าในระบบการเมืองของไทยมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ไอ้แบบนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดซุปเปอร์ประธานาธิบดี คำนี้แหละครับเล่นเอาดร.สมบัติปรี๊ดแตก แล้วก็แกพยายามเหลือเกินที่จะอธิบาย
ค่ะ
ที่จะชี้แจง ทางฝั่งของดร.บวรศักดิ์เนี่ย พอเห็นดร.สมบัติยังไม่ยอมทั้งที่ตัวดร.บวรศักดิ์เป็นถึงประธานกรรมาธิการยกร่าง
ค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มผู้รับเหมาหลัก ในการร่างรัฐธรรมนูญ คุณสมบัติเนี่ยก็อาจจะเป็นทีมงานนะครับเป็นมือไม้ของผู้รับเหมาเขา
ค่ะ
แต่นี่ผู้รับเหมาก็พูดชัดอยู่แล้วว่าไม่เอาไม่ใช่ไม่ได้ นี่ก็ยังไม่หยุดนี่นะครับ
ค่ะ
แกก็บอกว่าเนี่ยภายในอาทิตย์นี้มั้ง แกจะเขียนบทความ เรื่องนี้ว่าทำไมเลือกนายกเลือกครม.ตรงจึงจะเป็นซุปเปอร์ประธานาธิบดีนี่นะครับลงในเว็บไซต์ของกรรมาธิการยกร่าง
อืม
แล้วคอยดูนะฮะ
ค่ะ
พอดร.บวรศักดิ์เขียนมาเดี๋ยวดร.บวรสมบัติแกก็เอาอีกอะ
เขียนต่ออีก
ครับก็เป็นไปได้เพราะว่ามันพัวพันนะครับคุณชุติมา
ค่ะ
นักข่าวเมื่อวานไปถามดร.วิษณุเครืองามโหด็อกเตอร์เต็มไปหมดนะครับ
ค่ะ
คือถ้าใครโยนก้อนหิน เข้าไปในเรือแป๊ะเนี่ย
ค่ะ
หลับหูหลับตาโยนเข้าไปเนี่ยนะฮะจะได้ยินเสียงโอ๊ยเพราะก้อนหินไปโดนเนี่ย
อืม ค่ะ
อันนั้นนะครับด็อกเตอร์
อ๋อ
เพราะว่ารวบรวมบรรดานักวิชาการครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
อืม
อธิการบดีหลายคนมาหลายมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ก็ไปอยู่ในเรือแป๊ะ หมดแล้วล่ะครับที่ดร.บวรศักดิ์แกไปพูดในงานระดมความเห็นของนักศึกษาน่ะ แล้วก็บอกว่านักศึกษาเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่เหมือนรุ่นก่อนๆขนาดมีการยึดอำนาจแล้วยังเล่นกีตาร์เล่นเฟซบุ๊กไม่ได้สนใจเรื่องการบ้านการเมืองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาเขาก็พยายามจะตอบโต้นะ เขาบอกว่าไม่ใช่แต่เขาเบื่อเหลือเกินมันทะเลาะมันแบ่งข้างแบ่งฝ่าย ไม่รู้จะมาสนใจได้ยังไงมันไม่สามัคคีไม่เป็นแนวทางเดียวกัน
ค่ะ
แต่จริงๆผมเชื่อว่านักศึกษาอีกหลายคนนะครับถ้าเขามีโอกาสพูดเขาอาจจะพูดว่า ก็ไม่รู้จะเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองยังไง
อืม
เพราะว่าพอเขาจะยึดอำนาจเนี่ยครูบาอาจารย์จำนวนมากเนี่ยไปสนับสนุนการยึดอำนาจ
อืม
ไปร่วมทำทางให้เกิดการยึดอำนาจ
ค่ะ
แล้วไปนั่งสมคบคิดก่อนจะลงมือยึดอำนาจเสียด้วยซ้ำไป ไปเตรียมการวางแผนวางแปลน ตัวบทกฎหมายประกาศคำสั่ง นี่บรรดาแม่ทัพนายกองเขาทำเองไม่ได้แหละครับ ไอ้ประเภทประกาศฉบับนั้นฉบับนี้อ้างความตามพระราชบัญญัตินั้นนี้ ย้ายคนนั้นปลดคนนี้ มีการประกาศห้าม1 2 3 4 5เนี่ยนะในช่วงที่มีการยึดอำนาจ
ค่ะ
แล้วประกาศทีวีกันทุกวี่ทุกวัน อันนั้นแหละครับผลงานนักวิชาการล้วนๆผมเนี่ยถ้าผมเป็นนักศึกษานะฮะ แล้วใครมาถามผมนะ
ค่ะ
หรือใครไม่ถามนะฮะผมมีช่องทางทางสื่อออนไลน์เนี่ยผมจะอธิบายภาพอย่างเงี้ย
ค่ะ
ว่าแล้วจะให้ผมทำยังไงกันล่ะครับเพราะในวันที่ยึดอำนาจเนี่ยอธิการบดีหลายคนเนี่ยแต่งตัวรอตำแหน่งกันแล้ว
อืม
ก่อนจะยึดอำนาจนักวิชาการใหญ่ๆหลายคนเนี่ยไปนั่งอยู่ในวอร์รูมของคณะยึดอำนาจแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะให้เด็กนักศึกษาตัดสินใจหรือแสดงออกยังไง กลับมาที่มวยคู่นี้
ค่ะ
ระหว่างดร.บวรศักดิ์กับดร.สมบัติ
ค่ะ
ผมไม่ได้ยุนะฮะแต่ถ้าผมเป็นดร.สมบัติผมไม่ยอมหรอกเรื่องนี้ เพราะว่ามากล่าวหากันแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะใช้ได้ที่ไหน
อืม
การที่บอกว่าดร.สมบัติเสนอรูปแบบการปกครองซุปเปอร์ประธานาธิบดีนี่
ค่ะ
นี่คือข้อกล่าวหา
อื
ที่มีโทษหนักใหญ่หลวงนะครับ
ม อาจจะสืบค้นไปถึงการล้มล้างก็อาจจะเป็นได้
โอ้โหไม่มีใครแบกรับเอาไว้ไหวแล้วครับข้อหานี้
ค่ะ
ดังนั้นดร.สมบัติต้องสู้ตาย
อืม
ไม่ยอมแล้วครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นผมนะผมแถลงทุกวันเรื่องนี้แล้วก็ต้องท้าชนช้างกับดร.บวรศักดิ์
ค่ะ อ๋อ
ถ้าดร.บวรศักดิ์เขียนบทความมานะ
ค่ะ
ดร.สมบัติต้องเขียนโต้ เป็นผมทำอย่างนี้เลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้วโอ้โหเสียหาย
ค่ะ
ใหญ่หลวงเลยล่ะ
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าผมเป็นดร.บวรศักดิ์
ค่ะ
ผมก็ยอมไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าดร.บวรศักดิ์อย่างที่ผมบอก
ค่ะ
เป็นกรรมการของผู้รับเหมาใหญ่
อืม
มีชัยฤชุพันธ์วิษณุเครืองามบวรศักดิ์อุวรโณ
ค่ะ
ไผเป็นไผใครก็รู้
อืม
และนี่ดร.สมบัติไปยังไงมายังไง เขาพยายามส่งสัญญาณแล้วเบรกหลายหนแล้วก็ไม่หยุดจะทะลุทะลวงไปข้างหน้า ก็จะต้องมี อะไรไอ้บทความออกมา
ค่ะ
แล้วบทความนี่จะเขียนแต่เรื่องความรู้เฉยๆไม่ได้นะต้องกระแทกดร.สมบัติด้วย
ค่ะ
ไม่กระแทกแกจะหยุดเหรอ นั้นผมเป็นดร.บวรศักดิ์ผมก็ไม่ยอม
ค่ะ
เรื่องนี้ศึกแห่งศักดิ์ศรีคุณชุติมาและท่านผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
ไม่มีใครยอมใครหรอกถ้ามีใครยอมใครสักคนหนึ่งนะก็เท่ากับว่าศักดิ์ฐานะทางวิชาการเนี่ยพังฮะ
อืม ค่ะ
ดร.สมบัติแกก็ศาสตราจารย์ดรนะ
ค่ะ
อดีตอธิการนิด้า ส่วนดร.บวรศักดิ์ก็เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า
อืม
ชื่อชั้นเป็นมวยน้ำหนักปอนต่อปอนเนี่ยประกบคู่ชกกันได้
ค่ะ
ถ้าใครยอมแพ้แล้วก็โอ้โหประวัติทางวิชาการตำนานของชีวิต
ค่ะ
มันมีรอยครับมันด่างพร้อย ควรจะชนกันให้แหลกไปข้าง ขนาดดร.วิษณุยังไม่กล้าเบรกเลยอะ
ค่ะ
นักข่าวถามว่าเอาแล้วท่านจะทำยังไงเนี่ยสองคุณนี้ทำท่าจะไม่จบนะเรื่องนี้ดร.วิษณุก็บอกว่าก็คงจะต้องไปถามทั้งสองท่าน ที่กำลังมีท่าทีกันอยู่เนี่ย
อาศัยมวยเก่าไม่ได้ใช่ไหมสำหรับคู่นี้
ก็ไม่รู้แหละก็ต้องลุยกัน เป็นผมนะไม่มีไม่มียอมไม่มีลง
ค่ะ
เชียร์กันไปครับท่านผู้ชมครับดีกว่าอยู่เปล่าๆ
เป็นการเชียร์ใช่ไหมคะไม่ใช่เป็นการยุยงปลุกปั่น
โอ้โหผมจะไปยุได้ยังไงระดับครูบาอาจารย์ระดับผู้รับเหมาร่างรัฐธรรมนูญเนติบริกรใหญ่ทั้งนั้น
ค่ะ
ผมไปพูดเนี่ยถ้าหากว่าผมคิดว่าจะไปยุคนเหล่านี้ได้เนี่ยก็แสดงว่าผมเนี่ยไม่รู้จักประมาณตนประมาณตัว ผมไม่ได้ยุหรอก
ค่ะ
ผมเพียงแต่บอกว่าถ้าเป็นผมผมไม่ยอมแล้วใครยอมก่อนในคนหัวเราะทั้งบ้านทั้งเมือง เป็นเรื่องศักดิ์ศรี
ค่ะ
เอาเถอะครับ
<laughs>
คือช่วงปีใหม่เนี่ยมันก็หาอะไรดูสนุกสนุกก็ดีทีนี้กลับมาที่ประเด็นของคุณชุติมาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องการจะเลือกนายกในสภาเนี่ยอันนี้แน่ๆมาทางนี้แหละ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงซึ่งเราพูดกันหลายครั้งแล้วนะครับในรายการว่า
ค่ะ
สิ่งที่น่ากังวลคือ ตัวนายกนะ เป็นสสอย่างเดียวหรือเป็นคนนอกได้ อันนี้น่ากังวล
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า ถ้านายกมาจากสสนะทุกอย่างก็จะเข้าแนวเดิม ที่เรายึดถือกันมาตั้งแต่ยุคของพลเอกชาติชายชุนวัน
ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยพอพลเอกเปรมติณสูลานนท์บอกผมพอแล้ว คือถ้าพลเอกเปรมไม่พอเนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะมีคนมาเคลื่อนไหวบอกให้พอเนี่ยนะฮะเพราะว่าท้ายๆสมัยของพลเอกเปรมเนี่ยก็เริ่มมีขบวนการเคลื่อนไหวแล้ว
ค่ะ
เซ็งป๋าเบื่อเปรม
อ๋อ
เริ่มมีการยกป้ายเริ่มมีการติดข้อความ
ค่ะ
แบบนี้ขึ้นมาแล้ว พอพลเอกเปรมหยุด การเลือกตั้งคราวนั้นเนี่ยนะฮะพรรคชาติไทย ก็ได้รับคะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ก็มีการโหวตพลเอกชาติชายชุนวันเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วหลังจากนั้นก็ยึดถือเป็นหลักการเรื่อยมารัฐธรรมนูญ 40 บัญญัติชัดรัฐธรรมนูญ 50 บัญญัติชัด
ค่ะ
ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะไปบัญญัติเปิดทางเหมือนที่หลายพรรคหลายคนเสนอนะครับ บอกว่าอย่าไปขีดเลยสิว่าให้นายกมาจากสสอย่างเดียว นายกมาจากคนนอกได้ด้วยแต่โหวตโดยสภานะ
ค่ะ
หมายความว่าถ้าสภาเสนอนายกนายขอที่อยู่นอกเนี่ยนอกสภาเนี่ยมาเป็นนายกก็ได้
ค่ะ
อธิบายเหตุผลว่าก็เผื่อบ้านเมืองมันมีวิกฤตเผื่อมีชุมนุมมีสถานการณ์แบบที่กปปส.เขาร่วมกับบรรดาผู้มีอิทธิพลทั้งหลายทำน่ะ
ค่ะ
จะได้มีทางออกว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ผมว่า พูดนะพูดได้นะฮะแต่ว่าอย่าไปใส่เข้าไปนะฮะคือถ้าใส่เข้าไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะ เรื่องใหญ่มาก
ค่ะ
ความหมายมันก็จะเป็นของแสลงสำหรับคณะยึดอำนาจทุกชุด
ค่ะ
เพราะคณะยึดอำนาจทุกชุดเวลาเข้าสู่อำนาจแล้วก็จะพูดเป็นพิมพ์เดียวกันว่า ไม่ต้องการจะยึดอำนาจเอาไว้เอง
อืม
ประสงค์จะคืนอำนาจสู่ประชาชนโดยเร็วที่สุด
ค่ะ
แล้วก็จะยุติบทบาทนี่เป็นแบบนี้ แล้วแต่ละชุดที่ใครก็ตามนะพอไปลงมือสืบทอดอำนาจตอนนั้นนะ
อืม
ไม่เป็นท่าทุกที ย้อนกลับไปเมื่อเหตุการณ์พฤษภาธมิฬรสช.ตอนแรกก็ทำท่าจะทรงตัวได้นะฮะ
ค่ะ
พอเอาพลเอกสุจินดาขึ้นเป็นนายกเท่านั้นนะครับเรียบร้อย
อืม
คือตอนที่มีรัฐธรรมนูญออกมา ก็ไม่ได้เขียนให้ชัดว่านายกต้องมาจากสสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นคนก็เริ่มโวยวายทักท้วงนะ
อ๋อ
ว่าเฮ้ยนี่คุณจะทำยังไงเนี่ยคุณวางแผนจะสืบทอดอำนาจกันหรือเปล่า
อืม
แต่ว่านายทหารใหญ่ในคสชเนี่ยโทษรสชเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เรียงแถวกันออกมาบอกว่าไม่มี พลเอกสุจินดาเนี่ยแกพูดชัดเลยนะฮะว่าแกไม่เป็นหรอกนายกอ่ะ
อืม อืม
ให้สบายใจได้
ค่ะ
เนี่ยนะครับ พอเอาเข้าจริงๆเลือกตั้งเสร็จ ก็เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับคุณณรงค์วงศ์วรรณ
อืม
บางคนก็เรียกอุบัติเหตุแต่ผมว่าไม่ใช่ฮะผมเรียกอุบัติเหตุ คือมันรู้อยู่แล้วว่าจะไปทางนั้น
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยพลเอกสุจินดาก็ เดินเข้ามารับตำแหน่ง
อืม
นายกรัฐมนตรี
ค่ะ
โดยการโหวตในสภานั่นแหละครับก็ทำกันแบบนั้น
อืม
ก็ทำให้ สถานการณ์ทางการเมืองเกิดการชุมนุมเกิดความวุ่นวายแล้วในที่สุดก็นำมาสู่พฤษภาธมิฬคณะยึดอำนาจใหญ่แค่ไหนก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ
เวลานี้เนี่ย พลเอกประยุทธ์พูดทุกวันนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีสืบทอดอำนาจไม่เป็นนักการเมืองไม่ลงเลือกตั้ง แต่ถ้ากติกาไปวางว่าคนนอกมาเป็นได้นะคุณเอ้ย
อืม
มันจะ ภาษานักหนังสือพิมพ์อาวุโสเขาบอกวุ่นวายขายปลาช่อน
ค่ะ
เพราะว่า ผมบอกตรงๆนะฮะ ท่านพูดเนี่ยคนเขาฟังแหละครับ แต่ท่านต้องทำคนเขาถึงจะเชื่อ ทีนี้ถ้าท่านพูดแบบว่าไม่มีการสืบทอดอำนาจ
อืม
แต่ไปทำกติกาเปิดช่องเอาไว้ให้เนี่ย จะหาใครเชื่อยากนะ
ค่ะ
แล้วอำนาจ ที่ท่านได้มากันด้วยวิธีการพิเศษเนี่ย
อืม
มันไม่มีความจีรังยั่งยืนมันไม่มีความมั่นคงถาวรนะฮะ ท่านอาจจะไปเข้าใจกันเอาเองว่าโพลที่มาแต่ละโพลเนี่ยเขาสนับสนุนรัฐบาลกัน 80-90% ทุกรอบ
ค่ะ
นั่นเป็นภาพสะท้อนว่าประชาชนจำนวนมากยังอยู่กับท่านเนี่ย ผมไม่เห็นอย่างนั้นนะฮะ